สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องพบพรศิริ Channel นะคะ ก็มาพบกับการที่จะมาพูดเกี่ยวกับทฤษฎีนะคะ ในการตัดยอด เอ่อ ในช่วงหน้าหนาวเนาะ อ่ะ ปกติแล้วนะคะ ทฤษฎีที่พบทำนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ทาปูนใช่ไหม แต่หน้าหนาวเอาไม่รอดนะคะ หน้าหนาวไม่รอดจริงๆนะคะ ไม่รอดไม่รอดนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันมีน้ำค้าง นะคะ กลางคืนมีน้ำค้างมันทำให้เกิดเชื้อรานะคะ สู้ไม่ไหวนะคะ รู้ก็รู้ว่าสู้ไม่ไหว <laughs> ร้อนร้อน เออ มันร้อน มันรั้น เด็กมันรั้น เออ นะ ก็ โอ้ ทาปูน ทาปูนได้นะคะ ทาปูนนิดนึงนะคะ ก็ ก็ เอ่อ จากล่าสุดที่ทำมานะคะ เอ่อ มันก็ มีบ้าง มีบ้าง ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมีบ้าง เอาไม่อยู่จริงๆ นะ มันแฉะ มันแฉะ แล้วมันก็แบบ หน้ามันก็เยิ้มนะ แผล หน้าแผลมันก็เยิ้มๆ มันก็เอาไม่อยู่นะคะ ก็ต้องทานะคะ แต่ถ้าช่วงแบบ เอ่อ ช่วงหน้าฝน หน้า หน้าฝนส่วนใหญ่จะตัดยอดตอน ไม่ค่อยมีฝนอะ ฝนไม่ตกอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ ฝนไม่ชุกเหมือนทางใต้นะ ทางภาคกลาง ก็ฝนไม่ชุกเหมือนทางใต้ ไม่ได้ตกแบบ นานๆที่จะตกแบบหลายๆวัน แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรในช่วงหน้าฝน แต่ก็มีช่วงที่แบบ อ่ะ ถ้ามีแบบตกติดต่อกันหลายวันเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ย ก็ ก็ไม่ควรตัดยอดในเวลานั้นนะคะ ก็เคยพูดอยู่นะคะ ก็ไม่ ไม่ควรตัดยอดแบบ ช่วงฝนชุกฝนตกหลายๆวันติดต่อกันนะคะ แต่ที่ ที่พบทำนะคะ มันสามารถโดนฝนได้นะ โดนน้ำก็ได้ รดน้ำโดนได้นะคะ แต่ต้องให้แสงแดด แล้วแสงแดดต้องเยอะด้วย อ่า รอดไม่เป็นอะไร ไม่ ไม่มีเชื้อรานะคะ อ่า ต้องดูระยะเวลาด้วย ระยะเวลาช่วง เอ่อ อากาศอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องดู ไม่งั้น เกมนะคะ เกม มาเกมนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร <laughs> ตายครับตาย เออ ฉะนั้นเราก็ต้องดูนะคะว่าเราต้อง เอ่อ ดูช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตัดยอดเนาะ การตัดยอดเนี่ย สมมุติต้นที่ รากเดินดีเนี่ยยังไงก็รอดเนาะ ยังไงก็รอด เอ่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้นที่รากเดินดีแล้วเนี่ยแล้วตัดยอดแล้วก็เอาไปตั้งให้ได้รับแสงแดดให้แดดมันแบบ เอ่อ ช่วยกระตุ้นให้แดดกระตุ้นในการสร้าง ยอดใหม่เนาะก็ ยังไงก็ แตกแน่นอนต้นที่รากเดินดีแล้วนะ แต่ต้นที่ขุดอะไรอย่างเงี้ยต้นขุดอะไรเงี้ยรากยังเดินไม่ดีอะไรเงี้ยก็ ก็ต้อง ก็ทำเหมือนเหมือนกันแต่ ไม่ไม่ไม่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละ มันจะรอดได้ยังไงอะครับนะมันก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ทำคือใช่โอเค อืมทำเหมือนเหมือนกันทำทฤษฎีเหมือนกันก็คือเอามาปลูก เอ่อแล้วก็ตั้งให้ได้รับแสงแดดคือรอดนะคะ เนี่ยแหละ ถูก เราต้องเลี้ยงนะถูกที่ ตัดยอดให้ถูกเวลาอืม ถูกที่ถูกเวลา เราตั้งเราตั้งให้ถูกที่เนี่ย อ่า แล้วก็ถูกสถานที่ด้วยสถานที่ที่ตั้งเนี่ยมันจะต้องที่แบบ มีแสงแดดนะ มีแสงแดด แล้วก็สามารถที่แบบห่างไกลจากพวก แมลงพวกมดอะไรอย่างเงี้ยแต่แมลงมันบินมาได้ใช่ไหมมันก็ เอ่อแต่พวกมดเนี่ยพวกมดเนี่ยเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ในการที่เราแบบ ตั้งในที่ที่แบบ เอ่อ แห้งๆไม่ชื้นมาก แล้วก็ตั้งในที่ที่แบบ เอ่อโปร่งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ที่อับชื้นอะไรเงี้ย มดก็จะไม่มีไม่มาหรอกนะก็อย่างที่ทำเนี่ยทำอยู่มันไม่มี นะเข้าใจไหมว่ามันไม่มีอ่ะ ให้ถูกสถานที่อ่ะ ตั้งให้มันถูกสถานที่กระทงกระถางเนี่ยเออไม่ใช่อยู่นึกจะตั้งตรงไหนก็ตั้งตั้งที่มันแบบว่า เออในลงในร่มบอกเลยว่าชื้นๆแฉะๆยังไงมดก็มาก็ต้องไปนั่ง รบกับมดนะสนุกนักหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะตัดยอดก็ <laughs> มดกินนะมดแดกเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ไหว อืม อ่าสรุปนะคะว่า หน้าหนาวเนี่ย ถ้าเราจะตัดยอดเนี่ย อ่า ก็ ก็ทาปูนนะคะ สักนิดหนึ่งเพราะว่ามีน้ำค้างกลางคืนมีน้ำค้างที่ไหนแบบหนาวแล้วนะมีน้ำค้างลงเนี่ยเออก็ตัดแล้วก็ทาปูนนะคะตั้งในที่ที่มีแสงแดดนะคะเราก็ตั้งในที่ที่มีแสงแดด อ่ารดน้ำนะคะ รดน้ำ อ่า โดนยอดได้ไหมได้นะคะ แต่ถ้ากลัวนะคะกลัวแบบ กลัวก็ ไม่ต้องโดนนะคะไม่ต้องโดนไม่ให้โดนยอดนะคะ เออจะได้สบายใจจะได้ไม่คิดมากอะไรอย่างนี้นะคะ เออ ก็ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ เออ แต่ถ้า ถ้าแรงๆก็ไม่ทานะคะ พบไม่ทา พบสายดิบสายเถื่อน ต้นมะพร้าวมันต้องทรงพลัง มันต้องแบบ มันต้องแข็งแกร่ง โอ้ มันต้องแบบ อืม มันต้องเติบโตได้ในตัวของมันเองมันต้องรักษาตัวมันเองได้ เมื่อมันอยู่ถูกที่ อยู่ในที่ที่มีแสงแดด เจิดจ้า มันจะแบบ งามมากงามมากแตกยอดดีมาก ทรงพลังมากแข็งแกร่งมาก จริง โอเคประมาณนี้นะคะ เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วนะคะกลับมาก่อนกลับมาก่อนอารมณ์ <laughs> กลับมาก่อนประมาณนี้นะคะก็ เออประมาณนี้แหละนะคะ เมื่อวานนี้นะคะทำคลิปนั้นไปนะคะ สรุปแล้วมะพร้าวที่อยู่ในกระถาง ขายไปแล้วอ่ะ ขายไปแล้วนะต้นห้าสิบบาทนะ ขายไปแล้วต้นละห้าสิบบาท ถอนออกจากกระถางไปกระถางไม่ได้เอาไปนะคะเราก็ ถอนออกจากกระถางไปเราขายไปแล้วนะต้นละห้าสิบ พอดีมีคนมาซื้อนะคะเอาไปทำบอนไซนี่แหละนะคะขอขอต้นประมาณสักคืบหนึ่งนะคะก็พอดีว่าเออทำไป เออ ก็เลยจัดไปนะคะก็ รับเงินไป ต่ออีกนิดนึงนะคะก็ เอ่อต้นที่ ตัดยอดเนี่ยต้นที่แบบเป็นต้นเล็กนะคะ ที่เป็นต้นเล็ก ที่เราปลูกลงกระถางไว้ นานแล้วแล้วเราอยากแบบเราไม่ได้คุมทรงใช่ไหมคะ เราไม่ได้คุมทรงมันปล่อยแล้วมันจะยาวมากอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ทาปูนนะ ก็รอดนะคะ อืมเพราะว่าด้วยการแบบ ยอดเล็กยอดเล็กเนี่ยไม่ทาปูนอะ แต่ว่าเอาไปตากแดด ไม่ต้องคุมถุงเลยนะ รดน้ำโดนยอดได้ ยังไงก็รอด แตกใหม่แน่นอนไม่เป็นเชื้อราด้วย แต่ต้องโดนแดดนะ อืม เพราะว่าด้วยการยอดเล็กเนี่ย ความแฉะของ ของหน้าแผลอะไรเงี้ย มัน มันไม่มี มันแห้ง มันแห้งสบายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ เออ เนี่ยแหละ ไม่ต้องคุมถุงนะ ไม่ต้องคุม คุมทำไม คุมแล้วเกิดเหงื่อ พอเหงื่อออก อ่า น้ำมันก็ลงยอด ยอดก็เน่า นะ ประมาณนี้ โอ้ย เก็บความรู้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ให้แดดนะคะ เป็นตัวรักษา ให้แดดรักษาแผลนะคะ เหมือนเรานะคะ ใช้เวลานะคะ รักษาใจ <laughs> เหมือนเราเลยนะคะ คนเราก็จะใช้เวลารักษาใจนะคะ มะพร้าวนะคะ ใช้แดดนะคะ และระยะเวลานะคะ ในการที่ให้แดดสาดส่องนะคะ แล้วก็รักษาแผลนะคะ ส่วนแผลใจเราก็ เราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ เออ แล้วก็ใช้ระยะเวลา เออ แล้วก็กำลังใจดีๆจากเรากับเรานะคะ กับตัวเองนะคะ ไม่ว่ากี่ร้อยกี่พันคนจะให้กำลังใจเรา มันไม่เท่าหนึ่งกำลังใจจากตัวเราที่ให้ตัวกับตัวเราเอง เพราะว่าความมั่นใจไม่ใช่ว่าใครจะมาสร้างให้เราได้นอกจากตัวเราสร้างให้กับตัวเราเอง พูดดีๆก็เป็นเนาะเราเนี่ย เออ เฮ้ย ทำไมคิดดีขนาดนี้เนี่ย เออ ประมาณนี้นะคะ ก็จบจบจบ จบจริงแล้ว จบจริงแล้ว อ่า จบจริง ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ กับการใช้ชีวิตของตัวเองทุกๆวันอย่างมีความสุข ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ